ไปไหน ไปไหนอะ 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 ไปไหน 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 ไหน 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 ไปไหน ไปไหน โอ้ย พุงแตกแล้ว ถีบขนาดนี้ ไปไหน ไอ้อ้วน ไม่ได้แล้ว เหนื่อยแล้ว ต้องเล่นก่อนนอนใช่ไหม ต้องเล่นกันก่อนนอนใช่ไหม ถึงจะนอนหลับใช่ปะ เกิน เอาแล้วเบบี้รื้อทำไมอะนั่นนะ <laughs> รื้อทำไมอะ ปูที่นอนแล้วอะ เก็บแล้ว ที่นอนพังแล้ว เก็บ พอแล้วเนาะ อ่ะ มามี้เหนื่อยแล้ว